Pas de soleil, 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 pas de soleil.
สวัสดีฮะตอนนี้เราก็อยู่กันที่บางแสน แสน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 
นี่ไง ที่เรามาเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะฮะ ดูสภาพอาทิตย์ที่แล้วกับสภาพทีนี้ดิ
แล้วน้องเขาก็รอนะน้องเขาบอกว่านึกว่าจะไม่มาแล้ว
มา
พี่ฝากถือหน่อย
ให้เราถือเราจะไม่ถืออย่างเดียวใช่ไหมครับ
เรามีหน้าที่ถือ โอเคครับ
โอ้ยเดี๋ยวนี้มันเลือกแบบได้ด้วยเหรอ
ได้
เพิ่งเอามาลงวันนี้เลย
พวกหนูถ่ายพวกหนูยกเลิกรูปได้ด้วยนะ
อันน่ะ
เหมือนรู้ว่า
แบบถ้าถ่ายแล้วมันไม่สวยอะแบบยกเลิกถ่ายใหม่อะ
ไม่เขาอะเลือกมาเขามาเลือกมาลงวันนี้เพราะว่ารู้ว่าไปจะมา
ดารา
ถ้าแบบหนูไม่โอเคหนูยกเลิกนะไม่ต้องแบบไม่ต้องเอานะถ่ายใหม่
ดารา
ได้เหรอ
ได้กดกากบาทก็ได้
ได้ หนูลองดูก่อนอ่ะแล้วกดยกเลิกเออ
ได้เหรอ โอเค
อุ้ยงั้นก็นานอ่ะครึ่งชั่วโมงรอไป
กูไม่ถ่ายแล้วกูเลิก
ใส่หมวกแล้วล่ะใส่หมวก
กูกลับ
แต่งตัวให้ลูกก่อน
ความเรื่องเยอะเห็นปะ
ดาราถ่ายรูปไปพาดาราถ่ายรูป มาเร็วไป
นี่มันเข้าไปรอบที่สองแล้ว คนอื่นไม่ต้องถ่ายแล้วคนอื่นไม่ต้องถ่ายแล้ว ตอนนี้ข้างในกำลังทะเลาะกันอยู่ว่าถ่ายครบรูปครบหรือยัง พรุ่งนี้คนอื่นที่ถ่ายอ่ะพรุ่งนี้รอไปเถอะ
เป็นดาราเลย
ได้ยินเสียงไหม เดี๋ยวไปแอบดูกัน
ไม่เห็นดาราเลยเอาใหม่เอาใหม่
มันเอามาอีกแล้วอ่ะ มันเอามาอีกแล้วอ่ะสองรอบแล้วอ่ะ
เนี่ยคนเนี่ยเขาไม่ต้องถ่ายกันแล้วคนอื่นอ่ะดูมันดิ ดูมัน
ดาราโอ้โหดาราแม่กางเกงขาว
เดี๋ยวมารอดูครับ นี่ได้แล้วนะครับ
เสร็จแล้วได้แล้วได้แล้ว
ไป
ได้แล้วเสร็จแล้ว
ผ่านไปกว่า1 ชั่วโมง
5 โมงแล้วเหรอเนี่ย
เดี๋ยวเรามารอรูปกัน เฮ้ย ปลิวไปหนึ่ง มีอีกเหรอ
หมดแล้ว
เออ พอได้แล้วให้คนอื่นถ่ายบ้าง ถ่ายอะไรเยอะแยะ เอาไป
ก็ขับรถมาตั้ง2 ชั่วโมง
รถติดไหมคะวันนี้
มากค่ะ
แล้ววันนี้จอดตรงไหนอะคะ
นู่นเลยค่ะ เข้าไปในสุดเลย ได้มาแล้วนะคะ
ยกเลิกไม่ทัน
ได้มาแล้วนะฮะ
ก็ อ่ะอันนี้ตู้ถ่ายรูปนี้ตั้งอยู่ที่ไหนคะ ลูซี่คอฟฟี่
ร้านลูซี่คอฟฟี่นะฮะ
หาดวอนนภาฮะ
หาดวอนนภานะฮะ
ก็คือจะอยู่ตรงนี้นานไหมคะ
ใช่ค่ะอยู่เรื่อยๆเลย
อยู่เรื่อยๆเลยเนาะ แล้วก็ถ้าอยากรู้ว่าอยู่หรือไม่อยู่ก็ไปตามที่ IG
เท่าไหร่ฮะ
นี้เลยนะคะ
เท่าไหร่ครับ
นี่นะคะ นี่คือเราในอาทิตย์ที่แล้ว
นี่คือเราได้รูปมาแล้วนะฮะได้รูปมาแล้วนะฮะ
พี่โอเลือกไปหนึ่งก็ได้นะเลือกเลยให้ติด
ได้ครับ เลือกเลยครับไป
เลือกเลย
เลือกไหนจะให้เขาไหนติดตู้
แล้วแต่ป้าดิ เอารูปที่มีดาราไหมหรือสองคน
รูปที่มีอะไรก็ได้
ไม่มูอ่ะแกงว่ะ
รูปนี้ไหม
โหโดนแกงอ่ะ
หรือว่ารูปนี้
ได้ครบไหมคะ
ครับ
ไม่น่ามีแมสเลย เซ็งว่ะ
รูปนี้ไหม รูปไหน
รูปนี้มีดาราก็ได้นี่
เธอดูหน้าฉัน แล้วนางไม่ยกเลิกอ่ะ
อันนี้ก็ไม่ยกเลิก อันนี้ก็ได้นี่
เอาเนี่ยครับ
ให้เอาออกไหม
ได้แปะไปเลย
พูดเลยครับ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
เราหมวกหลุดแล้วลูก
นี่หัว
มีหู <laughs> ตกใจตกใจมีหู
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
อันนี้ลงไอจีได้แล้วลงมาเลย
พี่ทำได้ไหมจะเอาไฟล์ลง
เพราะว่าสัญญาแล้วผิดสัญญาไง
ฉันเป็นคนรักษาคำพูด
ขอบคุณครับบ๊ายบายไปลูกไปลูก
เอาไม่ไป คร
ขอบคุณนะคัรับ
บ ร้านนี้น่ารักจัง ไปเดินบนนู้นกันดีกว่า
อืม ไปลงรถ
น่ารัก
ใส่หมวกก่อนใส่หมวกก่อน
ว่าไง
ไปเร็วไปเร็ว
โอ้เดินเร็ว
โอ๊ตโอ๊ตไปเร็วโอ๊ตไปเร็ว เร็วเร็วเร็ว
เฮ้ยตรงนั้นว่างอะเร็วๆตรงนั้นว่างเร็วๆไปโพสเร็วๆ
ไปแย่งชิงไปแย่งชิง
เออแบบไปโพสเร็วๆ